ค่ะ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาววริศราผจญภัย รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองห้า คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเอ่อความรู้เบื้องต้นของการบริหารจัดการค่ะ ความหมายและความสำคัญของการบริหารจัดการนะคะ การบริหารจัดการหมายถึงกระบวนการในการวางแผนการจัดองค์กร หรือการควบคุมทรัพยากรต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะ ความสำคัญของการบริหารจัดการนะคะ หนึ่ง การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สอง การกำหนดทิศทางที่ชัดเจนในการดำเนินการและการตัดสินใจค่ะ สาม การสร้างความร่วมมือในองค์กร สี่ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ วิวัฒนาการของการจัดการนะคะ วิวัฒนาการของการจัดการแบ่งออกเป็น สี่ ยุคดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยุคดั้งเดิม โดยจะเน้นการจัดการที่เป็นที่เป็นระเบียบ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน มุ่งพัฒนาวิธีการทำงานที่ดีที่สุด ผ่านการจัดโครงสร้างองค์กรและการกำหนดหน้าที่ที่ชัดเจนค่ะ สอง พฤติกรรม ยุคพฤติกรรมศาสตร์ค่ะ เน้นความสำคัญของมนุษย์ในองค์กร ศึกษาพฤติกรรมและแรงจูงใจของบุคลากรค่ะ สาม คือยุคระบบค่ะ มององค์กรเป็นระบบที่มีส่วนประกอบที่เชื่อมโยงกัน เน้นการทำงานร่วมกันของคนในองค์กรค่ะ สี่ ยุคสมัยใหม่ มุ่งเน้นการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและการพัฒนาบุคลากรค่ะ ต่อไปคือแนวคิดแนวคิดและทฤษฎีการบริหารจัดการที่สำคัญค่ะ ทฤษฎีการจัดการสามารถแบ่งออกเป็น สาม ยุค สาม กลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มทฤษฎีแบบคลาสสิก กลุ่มทฤษฎีเชิงพฤติกรรมศาสตร์ และกลุ่มทฤษฎีองค์กรสมัยใหม่ค่ะ กลุ่มทฤษฎีแบบคลาสสิกนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น สาม ทฤษฎี คือ หนึ่ง ทฤษฎีการจัดการตามหลักวิทยาศาสตร์ การจัดการตามแบบราชการ การจัดการตามหลักการบริหาร ทฤษฎีการ ทฤษฎีการจัดการตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ พัฒนาโดยเฟรเดอริก เทเลอร์ค่ะ โดยมีหลักการดังนี้ จะต้อง หนึ่ง จะต้องมีการกำหนดวิธีการทำงานเพื่อให้ได้วิธีที่ดีที่สุดเพียงวิธีเดียวค่ะ สอง การคัดเลือกคนงานจะต้องมีการนำเอากฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยในการคัดเลือก เพื่อให้ได้คนงานที่มีทักษะความรู้ความสามารถที่เหมาะกับตำแหน่งงานค่ะ สาม จะต้องมีการพัฒนาคนงานโดยการสอนวิธีการทำงานให้ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ สี่ ต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในระหว่างฝ่ายบริหารกับคนงาน อันนำมาซึ่งประสิทธิภาพในการผลิตของโรงงานค่ะ การจัดการตามแบบระบบราชการนะคะ พัฒนาโดยแม็กเวเบอร์ค่ะ โดยมีหลักการสำคัญ หก หลักการดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลักการการแบ่งงานกันทำ สอง หลักการการกำหนดอำนาจหน้าที่ สาม หลักการความสามารถ สี่ หลักของกฎ ห้า หลักของความเป็นกลาง ทางการบริหาร หก หลักการของการเป็นบุคลากรของฝ่ายบริหารและได้รับเงินเดือนประจำค่ะ หลักการตามหลักการบริหารนะคะ พัฒนาโดยเฮนรี่ ฟาโยค่ะ มีหลักการสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง การมีเอกภาพในการบังคับบัญชา สอง การมีเอกภาพในการสั่งการ สาม การแบ่งงานกันทำ สี่ การรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลาง ห้า อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ หก ความเสมอภาค เจ็ด สายการบังคับบัญชา แปด การให้ผลประโยชน์ตอบแทน เก้า การมีระเบียบข้อบังคับ สิบ การมีระเบียบวินัย สิบเอ็ด ความคิดริเริ่ม สิบสอง เอ่อ ควรยึดผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน สิบสาม ความมั่นคงในหน้าที่การงาน สิบสี่ ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เฮนรี่ ฟาโยนะคะ ได้สรุปทฤษฎีไว้ว่าหัวใจของการบริหารจัดการเพื่อให้งานสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายมีองค์ประกอบด้วยกัน ห้า ปัจจัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง การวางแผน สอง การจัดการองค์การ สาม การบังคับบัญชาหรือการสั่งการ สี่ การประสานงาน ห้า การควบคุมค่ะ ทฤษฎีเชิงพฤติกรรมศาสตร์นะคะ พัฒนาโดยเอนตันเมโยค่ะ โดยมีหลักการสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปัจจัยทางด้านกายภาพค่ะ สอง พฤติกรรมการทำงานของคนของคนงานถูกกำหนดโดยระบบการให้รางวัล และระบบการลงโทษทางสังคมค่ะ สาม ผู้นำของกลุ่มเป็นทางการและกลุ่มที่ไม่เป็นทางการจะมีบทบาทในการบังคับใช้และการสร้างบรรทัดฐานของกลุ่มที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการค่ะ สี่ อิทธิพลกลุ่มมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคลค่ะ ห้า ควรจะมีการแสวงหาผู้นำแบบต่างๆ เพื่อให้ได้ผู้นำที่เหมาะสมกับภารกิจขององค์การอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่สาม กลุ่มองค์การทฤษฎีสมัยใหม่นะคะ ในการกลุ่มองค์การทฤษฎีสมัยใหม่จะแบ่งออกเป็นสองทฤษฎี คือทฤษฎีการบริหารแบบการตัดสินใจ และการจัดการเชิงสถานการณ์ค่ะ การบริหารแบบการตัดสินใจนะคะ พัฒนาโดย ได้กล่าวไว้ว่าทฤษฎีการบริหารคือการตัดสินใจนั่นเอง โดยจะมีทฤษฎีการตัดสินใจนะคะ จะมีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การพิจารณาถึงตัวปัญหาในขั้นตอนแรกค่ะ สอง การพิจารณาค้นหาทางเลือก สาม การประเมินผลทางเลือก สี่ การตัดสินใจเลือกและการนำทางเลือกไปปฏิบัติค่ะ การปฏิบัติเชิงสถานการณ์นะคะ แคทและโรเซนวิกนะคะ ได้นำเสนอทฤษฎีการจัดการเชิงสถานการณ์ ว่าน่าจะเป็นทฤษฎีที่กำจัดจุดอ่อนของทฤษฎีในยุคแรกๆ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการทางทฤษฎีและแนวคิดต่างๆ รวมทั้งปรับปรุงพฤติกรรมและจัดการตามสถานการณ์เฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นในองค์การ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาที่มีลักษณะเฉพาะตามสถานการณ์นั้นๆ ในการนำทฤษฎีการจัดการเชิงสถานการณ์มาใช้ จะได้ประโยชน์จากหลักการการจัดการแต่ละสถานการณ์เท่านั้น แต่ไม่สามารถนำมาใช้ในสถานการณ์ทั่วไปได้ค่ะ ในสถานการณ์ที่มีลักษณะเฉพาะนั้น จะกลายเป็นประสบการณ์ที่ผู้บริหารสามารถนำมาพัฒนาหลักการและแนวคิดทางการบริหารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอาจพัฒนาไปสู่แนวคิดและเทคนิคการจัดการใหม่ๆได้ค่ะ ต่อไปเป็นการบริหารจัดการองค์การค่ะ คือกระบวนการวางแผนการจัดระเบียบการควบคุมและการนำเอาองค์กรองค์กรให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการเน้นการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ องค์ประกอบหลักของการบริหารจัดการองค์กรนะคะ หนึ่ง การวางแผน คือการกำหนดเป้าหมายและวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นโดยรวมถึงการคาดถึงปัญหาและโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ สอง การจัดระเบียบค่ะ คือการแบ่งงานกันทำและการกำหนดบทบาทหน้าที่ให้ชัดเจน และโครงสร้างขององค์กรเพื่อให้เกิดความชัดเจนในสายงานและความรับผิดชอบค่ะ สาม การกำการนำหรือการบริหารคนค่ะ คือการกระตุ้นและชี้นำทางคนงาน ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการสื่อสารที่ดี การสร้างแรงจูงใจและการสร้างความร่วมมือในทีม การใช้ทักษะการเป็นผู้นำเพื่อพัฒนาความสำคัญความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรค่ะ สี่ การควบคุม คือการตรวจสอบผลการดำเนินงานว่าตรงกับแผนงานหรือไม่ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและปรับปรุงกระบวนการทำงานค่ะ หัวข้อที่ห้านะคะ ภาวะผู้นำค่ะ ภาวะผู้นำหมายถึงความสามารถของบุคคลในการชี้นำแรงจูงใจและมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้อื่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกัน โดยผู้นำจะต้องมีวิสัยทัศน์และความสามารถในการสื่อสารและความเข้าใจในความต้องการของสมาธิของสมาชิกในทีม องค์ประกอบสำคัญของภาวะผู้นำนะคะ คือหนึ่งจะต้องมีวิสัยทัศน์ ความสามารถในการมองเห็นเป้าหมายระยะยาว การกำหนดแนวทางเพื่อพัฒนาการองค์กร การสร้างแรงจูงใจ การสร้างแรงบันดาลใจ และความมุ่งมั่นในการทำงานให้สมาชิกในทีมรู้สึกมีคุณค่าและพร้อมทำงานค่ะ สาม การสื่อสารค่ะ จะต้องมีการถ่ายทอดข้อมูลและเป้าหมายอย่างชัดเจน การรับฟังความคิดเห็นและการสร้างความเข้าใจร่วมกันค่ะ สี่ การตัดสินใจ จะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน การพิจารณาข้อมูลและความคิดเห็นอย่างรอบคอบค่ะ ห้า การแก้ไขปัญหา จะต้องมีการจัดการความท้าทายและข้อขัดแย้งในทีม และการพัฒนาแนวทางของการแก้ไขที่สร้างสรรค์ค่ะ เอ่อ ต่อไปอยากถามคำถามนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้อแรกนะคะ อยากถามว่าความหมายของการบริหารจัดการนะคะ การบริหารจัดการหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงกระบวนการในการวางแผน จัดองค์กร การนำหรือการสั่งการ และการควบคุมทรัพยากรต่างๆ
ต้องค่ะ ข้อสองเอ่อวิวัฒนาการของการบริหารจัดการนะคะ แบ่งออกเป็นกี่กี่ยุคอะไรบ้างค่ะ
สี่ยุคค่ะ
ค่ะ
ยุคดั้งเดิม ยุค
เอ่อ
ศาสตร์
มีสี่ยุคค่ะ ยุคดั้งเดิม ยุคพฤติกรรมศาสตร์ ยุคระบบ และก็ยุคสมัยใหม่
ค่ะ ข้อสามนะคะ ทฤษฎี วิทยาศาสตร์จัดอยู่ใน อยู่ในกลุ่มทฤษฎีใดค่ะ
กลุ่มทฤษฎีแบบคลาสสิกครับ
เอ่อแนวคิดทฤษฎี แนวคิดและทฤษฎีการบริหารจัดการนะคะ แบ่งออกเป็น กี่กลุ่มอะไรบ้าง
ห้ากลุ่มค่ะ ห้ากลุ่มมีการวางแผน
ยังไม่ใช่
สามกลุ่มครับ อ่าหนึ่งกลุ่มทฤษฎีแบบคลาสสิกสองกลุ่มทฤษฎีเชิงพฤติกรรมศาสตร์สามกลุ่มทฤษฎีองค์การสมัยใหม่
ค่ะถูกค่ะ ไปเอ่อ การบริหารการบริหารองค์กรค่ะ แบ่งออกมีหลักการสำคัญกี่หลักการอะไรบ้างค่ะ
สี่หลักการค่ะ
มีห้าหลักการค่ะ การบริหารจัดการองค์กรค่ะมีอะไรบ้าง หลักการ
มีสี่หลักการค่ะหนึ่งการวางแผนสองการจัดระเบียบสามการนำหรือการบริหารคน และสี่การควบคุมค่ะ
ค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ